สวัสดีครับท่านผู้ชมยังคงต้องมาติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับจากปริมาณที่มีฝนตกหนักในประเทศไทยหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางภาคอีสานในช่วงนี้นะครับก็จากรอบนี้เริ่มต้นกันมาตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบหก มีนาที่ผ่านมาจนถึงในวันนี้ก็ยังไม่มีเค้าโครงหรือว่าทีท่าว่าปริมาณของฝนจะลดลงแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่มีกำลังเล็กน้อยครับแผ่มาปกคลุมประเทศไทยในขณะที่ทางประเทศไทยเนี่ยมีปริมาณของความร้อนปกคลุมและก็สะสม จากลักษณะสภาพอากาศทั้งสองมวลนี้นะครับจึงเริ่มเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นบริเวณทางภาคอีสาน บริเวณทางภาคเหนือทางโซนตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะครับในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ก็เริ่มมีสัญญาณดีปริมาณของฝนจะเริ่มกลับมานะครับแล้วก็จะมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นกระจายตัวในบางแห่ง เรามาเช็คสภาพอากาศกันเลยนะครับ เริ่มจากในเรื่องของเรดาร์ปริมาณของฝนฟ้าคะนองนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับบริเวณทางภาคอีสานก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับแถวทุ่งพระแถวชุมแพแถวนาคำ จังหวัดอุดรทางตอนล่างนากลางนะครับขอนแก่นแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็บริเวณที่ติดกับพี่น้องสปป.ลาวทางตอนล่างนะครับแถวผาชัน แถวศรีเมืองใหม่เนี่ยนะครับแถวจังหวัดอุบล นะครับหรือว่าอำนาจเจริญก็เป็นช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ในขณะที่บริเวณทางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแถวบริเวณกำแพงเพชรบ้านคงวิไล ปางมะค่า บริเวณทางภาคตะวันออกครับแถวบริเวณจังหวัดตราด บริเวณจังหวัดระนองทางภาคใต้แถวคุระบุรีแถวบริเวณจังหวัดตรังหาดใหญ่สิริวงศ์นะครับแล้วก็ทางภาคใต้ตอนล่างแถวสุไหงโกลกนะครับ เรามาเช็คความคาดหมายจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับความคาดหมายสภาพอากาศเจ็ดวันข้างหน้าจากกรมอุตุนะครับก็ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคมนะครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากปริมาณของความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยจะมีอากาศร้อนกับจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันโดยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ในขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ได้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็คืออีสานทางตอนล่างนะครับภาคกลางและก็บริเวณทางภาคตะวันออกจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางแห่งสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันเริ่มมีกำลังแรงขึ้นจึงทำให้ภาคใต้เริ่มมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งครับหลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึงช่วงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากว่าความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ในพื้นที่บริเวณทางประเทศไทยจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่มีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันส่วนลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ทำให้ภาคใต้จะยังคงสามารถมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางแห่งนะครับช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงช่วงวันที่ สี่ เมษายนนะครับนับต่อจากที่ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ นะครับก็คือช่วงหมดโปรของพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็จากรายงานล่าสุดนะครับตามเพจ Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็มีพี่น้องบางท่านนะครับรายงานว่ามีลูกเห็บตกเกิดขึ้นนะครับแถวบริเวณทางอำเภอท่าบ่อของจังหวัดหนองคายนะครับตอนห้าโมงเย็นนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่ แฟนข่าวจากเพจ Facebook นะครับรายงานมาว่าลูกเห็บเป็นก้อนๆเลยถ้าตกลงมาใส่หัวนี่คือหัวแตกได้เลยนะครับท่านผู้ชมให้ระวังในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูความคาดหมายกันต่อนะครับ ล่าสุดตามแบบจำลอง ก็มีความคาดหมายนะครับเป็นแบบจำลองของ ทางยุโรประยะกลางนะครับก็บอกว่า ในช่วงค่ำคืนของคืนนี้ก็คือคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ยังคงมีปริมาณของฝนตกประปรายเกิดขึ้นบริเวณทางอีสานตอนบนบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ช่วงเอ้ยขออภัยครับบริเวณทางภาคกลางช่วงตอนบนนะครับโดยพื้นที่เสี่ยงครับก็แถวบริเวณทางจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านสวนนะครับสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์หนองไผ่ แถวอุทัยธานี หันคาวงเวียนสระแก้วลพบุรีแล้วก็แถวสระโบสถ์นะครับพื้นที่แถวนี้มีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับก็คือแถวบริเวณทางชัยนาทนั่นเองนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม มิลลิเมตรในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาคืนนี้นะครับบริเวณทางหันคาจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร แถวอินบุรี สิบห้าจุดสอง มิลลิเมตรศรีประจัน สองจุดหก แล้วก็แถวสุพรรณบุรี ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางช่วงเวลาได้ในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับบริเวณทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับบริเวณทางภาคใต้ยังคงมีปริมาณของฝนตกปะปลายเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนของคืนนี้บริเวณทางหลังสวน แถวพังงาภูเก็ตกระบี่ แล้วก็แถวบริเวณทางฉวางนะครับของบริเวณทางภาคกลางภาคใต้โซนตอนกลางนะครับ เอาละครับจากนั้นเราจะเคลื่อนเวลาดูต่อไปนะครับคาดการณ์ว่าในช่วงของวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมนี้ ปริมาณของฝนยังคงมีตกลักษณะกระจายตัวได้ในบางแห่งก็คือปริมาณของฝนทางประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะบริเวณทางภาคอีสานในช่วงของวันเสาร์ที่สามสิบก็คือในวันพรุ่งนี้ปริมาณของฝนยังคงตกลักษณะคล้ายคลึงกันกับช่วงของวันนี้วันศุกร์ที่สามสิบนะครับเนื่องจากอิทธิพลของกระแสลมบนนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปเช็คกระแสของลมบนชั้นบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ากระแสของลมตะวันตกที่เคลื่อนตัวพัดผ่านจากประเทศเมียนมาแล้วเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยกำลังปานกลางนะครับแล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างแรงนะครับในช่วงตอนบนของทางภาคเหนือนะครับจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแถวบริเวณเชียงใหม่สี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงแถวบริเวณจังหวัดพิษณุโลกยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เริ่มมีกำลังเล็กน้อยถึงปานกลางแถวบริเวณโซนนี้นะครับหล่มสักยี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะที่บริเวณทางขอนแก่นยี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงอุดรธานีสามสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในขณะที่บริเวณทางโซนภาคกลางตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่างจะเป็นกระแสของลมระดับปกตินะครับ ไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบางพื้นที่แถวนครสวรรค์อาจจะเจอในบางพื้นที่ที่มีประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อุ้มผางจังหวัดตากก็สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาละครับนี่คือกระแสของลมบนในช่วงของวันพรุ่งนี้ก็ถือได้ว่าบริเวณทางภาคเหนือยังโดนปกคลุมอยู่ฉะนั้นจึงไม่แปลกที่พรุ่งนี้ภาคเหนือจะยังคงไม่มีปริมาณของฝนเข้าไปปกคลุมนะครับเนื่องจากว่ากระแสของลมล่างนะครับลมระดับพื้นผิวน้ำทะเลจะเป็นตัวหอบนำความชื้นจากทางอ่าวไทยเนี่ยเข้าไปปกคลุมจะเป็นกระแสของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาที่เรากำลังรับชมและรับฟังกันอยู่ก็จะเริ่มมีการก่อตัวนะครับบริเวณทางอีสานตอนบนเนี่ยจากแนวปะทะอากาศคือในช่วงเช้าจะมีมวลอากาศเย็นด้วยกำลังเล็กน้อยเนี่ยปกคลุมในขณะที่ปริมาณของความร้อนสะสมแล้วก็ปริมาณของความชื้นเนี่ยบางส่วนเนี่ยไหลหลั่งไหลเข้าไปก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเริ่มเกิดขึ้นแล้วประมาณในช่วงบ่ายๆนะครับก็จะเริ่มเกิดฟ้าหลัวนะครับ แล้วก็ฟ้าครึ้มเกิดขึ้นบริเวณทางอีสานตอนล่างเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่บริเวณทางภาคตะวันออกนะครับก็มีพื้นที่เสี่ยงแถวบริเวณทาง จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดหรือว่าจังหวัดระยองแล้วก็แถวสอยดาวได้นะครับ ชลบุรีก็อาจจะเป็น เล็กน้อยในบางแห่งแถวราชบุรีเพชรบุรีแถวชะอำหัวหินแถวนี้นะครับทางภาคใต้ตอนบนในขณะที่ภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่างก็คือตั้งแต่แถวบริเวณทางสะพานน้อยลงมาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับแถวพัทลุงยะลาแล้วก็ถึงสุไหงโกลกเนี่ยอาจจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับสัญญาณปริมาณของฝนทางภาคใต้เริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับจากนั้นเราจะเคลื่อนเวลาดูต่อไปครับในช่วงเวลา สิบ หกนาฬิกานะครับปริมาณของกลุ่มฝนเริ่มหลั่งไหลเข้าไป สิบเจ็ดนาฬิกาการก่อตัวนะครับลักษณะการตกยังคล้ายคลึงกับช่วงของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับโดยพื้นที่เสี่ยงนะครับยังคงสามารถให้ก่อเกิดเป็นแนวปะทะอากาศนะครับหรือว่าพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้บริเวณทางอีสานตอนบนแถวหนองคายแถวน้ำโสมสร้างคอมอุดรธานีนากลางชุมแพนาคำขอนแก่นนะครับแถวนี้ดงสวรรค์บ้านท่าแถวหนองหวาบึงกาฬแล้วก็แถวนครพนมได้สกลนครได้นะครับ ในขณะที่อีสานทางตอนล่างก็มีกลุ่มฝนบางเบาเกิดขึ้นตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษขุขันธ์เดชอุดมกันทราลักษณ์สุรินทร์แถวนางรองบุรีรัมย์แล้วก็แถวโคราชนะครับก็อาจจะได้รับปริมาณความชื้นจากกระแสลมใต้ที่พัดผ่านจากบริเวณทางภาคตะวันออกและเข้าไปปกคลุมทางอีสานตอนล่างในขณะที่ทางภาคตะวันออกไม่ต้องพูดถึงครับจะเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวได้ตลอดช่วงเลยตั้งแต่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ มาดูทางบริเวณภาคกลางนะครับก็ตั้งแต่แถวพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะครับแถววงเวียนสระแก้วลพบุรีก็ไล่ลงมาครับก็เป็นพื้นที่เสี่ยงไล่ลงมาครับสุพรรณบุรีศรีประจันสองพี่น้องบางเลนกำแพงแสนนครปฐมก็อาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับโพธารามราชบุรีจอมบึงสวนพึ่งแถวโป่งกระทิงกลางแพรกหนามแดงนะครับแล้วก็แถวท่าสะเหลา ก็เริ่มมีปริมาณของฝนดีงามเกิดขึ้นตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนถึงตอนล่างนะครับก็แล้วก็จะมีปริมาณของฝนที่น่าจับตาก็คือพื้นที่เสี่ยงจากปริมาณของฝนตกหนักปานกลางแถวพนมนะครับแถวสุราษฎร์ธานีนั่นเองคุระบุรีหรือจังหวัดระนองนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าช่วงห้าโมงเย็นของวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเช็คกันต่อนะครับในช่วงค่ำคืนของวันเสาร์ปริมาณของฝนเริ่มลดลงนะครับเรามาเช็คกันในเรื่องของความเย็นกันบ้างนะครับในช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ดูนะครับว่าปริมาณของความเย็นหรือว่าสเกลที่เป็นสีน้ำตาลจะให้ว่าจากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดเนี่ยจะให้ว่าจะสามารถปกคลุมในช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันอาทิตย์ สามสิบเอ็ด มีนาคมได้หรือเปล่านะครับเล่นไปดูต่อนะครับ ช่วงเวลา หกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา ชัดเจนนะครับในช่วงสายของในช่วงเช้าถึงสายของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็คือเป็นช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับก็ยังให้ว่ามีปริมาณของความเย็นระดับเล็กน้อยยังคงสามารถปกคลุมในประเทศไทยได้โดยเฉพาะทางตอนบนในช่วงนี้หากเรามาเช็คในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆนะครับในวันนี้กระแสของลมบนนะครับเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับจะเริ่มเคลื่อนตัวไปพาดผ่านแถวบริเวณภาคเหนือตอนบนแล้วนะครับก็ตั้งแต่แถวบริเวณทางจังหวัดเชียงรายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เชียงใหม่ สี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงงาว สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็แถวปัวจังหวัดน่าน สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะที่บริเวณทางอีสานในวันนี้นะครับแถวหนองคาย สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุดรธานี ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดเลย สามสิบ ลมสัก ยี่สิบสอง ขอนแก่น สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็แถวโพชัย สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงมุกดาหาร สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงฉะนั้นหมายความว่าตั้งแต่จังหวัดมุกดาหารนะครับลงมาถึงทางอีสานทางตอนล่างนะครับกระแสของลมบนเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับแล้วก็รวมถึงแถวนครสวรรค์ลงมาถึงทางภาคกลางนะครับแล้วก็ทางอีสานทางตอนกลางก็ตั้งแต่ชัยภูมิลงมาถึงโคราชนะครับ ก็เป็นลักษณะปริมาณของกระแสลมบนกลับเข้าสู่สภาวะปกติในขณะที่ทางภาคเหนือแล้วก็อีสานทางตอนบนยังมีกระแสของลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนมาจากประเทศเมียนมานะครับด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมอยู่นะครับก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้ปริมาณความชื้นเนี่ยนะครับหรือว่ากลุ่มฝนไม่สามารถที่จะตกได้ดีเท่าไหร่โดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือเนี่ยโอกาสจะได้รับในช่วงนี้ค่อนข้างยากนะครับกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับ เล่นโมเดลต่อไปนะครับในช่วง สายๆเที่ยงเที่ยงความกดอากาศต่ำเริ่มเข้าหรือก็คือปริมาณของความร้อนในขณะที่ทางภาคตะวันออกก็เริ่มมีปริมาณความชื้นเข้าไปปกคลุมแถวจังหวัดอะไรครับระยองแถวแกลงแถวสอยดาวจันทบุรีแถวตราดของทางภาคตะวันออกแล้วนะครับในขณะที่พอเราเล่นโมเดลต่อไปกลุ่มฝนวันนี้ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างเล็กน้อยนะครับแถวบริเวณจันทบุรีนะครับแถวระนองแล้วก็แถวบริเวณจังหวัดตราดนะครับในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ปริมาณของฝนจะสามารถปกคลุมได้อย่างต่อเนื่องจากกระแสของลมมรสุมตะวันออกแล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงใต้นะครับเลื่อนไปดูต่อนะครับ สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกาฉะนั้นหมายความว่าปริมาณของกลุ่มฝนบริเวณทางภาคใต้นะครับก็จะเริ่มกลับมาตั้งแต่ช่วงวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือวันเสาร์ที่ สามสิบ นะครับจะมีปริมาณของฝนตกดีงามต่อเนื่องอีกหลายวันนะครับสำหรับทางภาคใต้ใครที่ร้องขอฝนก็เตรียมตัวเฮได้นะครับในขณะที่ทางประเทศไทยตอนบนดูเหมือนว่าตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ปริมาณของฝนทางประเทศไทยตอนบนจะเริ่มอ่อนกำลังลงหรือว่าเริ่มลดลงแล้วนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกากลุ่มฝนเริ่มเบาบางลง ฉะนั้นหมายความว่าวันอาทิตย์นี้ปริมาณของฝนทางภาคอีสานตอนล่างนี่แทบไม่มีเลยในขณะที่ทางตอนบนแล้วก็ตอนกลางไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนนะครับในช่วงของวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดนี้จะแผ่ลงมาปกคลุมด้วยกำลังอ่อนเป็นวันสุดท้าย ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปปริมาณของความเย็นในช่วงเช้ามืดถึงเช้า ท่านผู้ชมนะครับที่อาศัยอยู่ทางประเทศไทยประเทศลาวหรือว่าทางประเทศเวียดนามเนี่ย จะไม่เห็นแล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องอีกหลายวันนะครับมาเช็คในเรื่องของความเย็นว่าจริงหรือไม่นะครับตามที่แอดมินได้ไปเช็คล่าสุดมานะครับ ในช่วงเจ็ดนาฬิกาแปด เก้า ไม่มีแล้วนะครับสเกลที่เป็นสีน้ำตาลไม่มีปกคลุมแล้วนะครับวันที่หนึ่งนะครับฉะนั้นเรามาเช็ควันที่สอง วันที่สองก็ไม่มีแล้วนะครับความเย็นวันที่สาม สเกลที่เป็นสีน้ำตาลไม่มีแล้วนะครับปริมาณของความเย็นไม่ปกคลุมแล้ววันที่สี่ วันที่ห้าก็ไม่มี วันที่หกก็ไม่มี วันที่เจ็ด ก็ไม่มี ยาวเลยครับรอบนี้ร้อนแน่นะครับเนื่องจากความกดอากาศต่ำแล้วก็เป็นช่วงกลับที่เดือนเมษายนเป็นช่วงเดือนที่พระอาทิตย์ตั้งฉากค่อนข้างตรงนะครับในบริเวณทางประเทศไทยแล้วก็เคลื่อนตัวผ่านฉะนั้นนะครับก็จะทำให้มีปริมาณความร้อนเนี่ยค่อนข้างมากในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับและนี่ก็คือการรายงานสภาพอากาศโดยคร่าวๆนะครับตั้งแต่ วันนี้นะครับจนถึงช่วงวันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนนะครับพายุฤดูร้อนในรอบใหม่จะกลับมาวันที่เท่าไหร่แอดมินเริ่มเห็นสัญญาณแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันต่อในคลิปถัดไปนะครับในคลิปนี้หากว่าท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ